สวัสดีค่ะ สองใบเถากินแซ่บค่ะ มาจ้าทุกคน มื้อนี้มากินหนวดหมึกค่ะ หนวดหมึกนึ่ง หนวด
หนวดหมึก
หนวดหมึกนึ่ง นึ่งหนวดหมึก
หัวนี่มันยาวเด้อเว้ย โอ้ย
เอานั่นละ ยาวๆ นั่นละ
พี่น้อง
นี่แมงวัน กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
หวานจ่วยๆ ตัวนี้บ่ค่อยมีหนวดใหญ่ปานใดเนาะ แต่ก็พอดีนะวะ หนวดหมึกพันผัก
ผักพันหนวดหมึก
เนาะ เอามาเทื่อนอิหยังก็ 30 กีบพันตับเนาะ มันตับพัน 30 กีบเลยนะ นี่ต้องผักหยังก็
ผักพันหนวด
เอาหยังกันละ โอ้ย น้ำลายแตกนะ
น่ะ ฮะ พี่น้อง ข้อยลืมกดคลิป กินจนสิเบิดแล้ว
ลืมกดถ่ายคลิป ตลกอีหลี
โอ้ย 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 อ่ะ เอา
กินจนสิเบิดแล้ว
ลืมกด
อิ่มแล้ว เผ็ดแล้ว กินแต่บักโดนบักหลายหนึ่ง เอาแซ่บ เอาแซ่บกับน้ำบ่ ซอย
ซอยกินแบบ
มันเผ็ดเนาะ กรรไกรก็บ่มาไปตัด เผ็ดพี่น้อง
เผ็ด เผ็ดจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแน่นะจ้า สวัสดีค่ะ
ครับ